คนอย่างแก ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
เลิกพูดดูถูกพวกผมได้ละ อย่าให้ผมได้เตือนอีกรอบนะ เข้าใจไหม
โอ๊ย นี่มันวันซวยอะไรของฉันวะเนี่ย รู้งี้ว่าคันใหม่มาดีกว่า
น้องครับรถเป็นไรอ่ะให้ผมช่วยไหม
นี่แกเป็นใครเนี่ย สภาพเด็กกับขอทาน จะมาช่วยหรือมาขอเงินไม่ทราบ มาทางไหนไปทางนั้นเลยนะใส่หัวไปเลยปะ ไปสิ บอกให้ไปไงไป เฮ้ยทำไมแถวนี้มันเปรี้ยวอย่างนี้เนี่ย โทรหาพี่ฟิล์มดีกว่า
มีอะไรดาวนี่ พี่ทำงานอยู่
พี่ฟิล์ม รถฉันเสียอยู่ทางไปบ้านเราเนี่ย ฉันกลัวมันเปรี่ยวมากเลยอ่ะพี่มาช่วยฉันหน่อยนะ
ดาวนี่นี่มันกลางวันแสกๆนะ ไม่มีอะไรหรอกนะพี่ทำงานก่อนนะ แค่นี้แหละ
พี่ฟิล์มมาช่วยฉันก่อนสิพี่ เฮ้ย ไอ้รถบ้า
สวัสดีครับ ผมเป็นช่างซ่อมรถครับ เดี๋ยวผมซ่อมรถให้คุณนะครับ
เอามือสกปรกของแกออกจากรถฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะรู้ได้ไงว่าแกเป็นช่างจริงหรือเปล่าอ่ะ
นี่คุณ ผมเป็นช่างจริงนะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ พี่ของคุณอ่ะวานให้ผมมา เดี๋ยวผมดูรถให้นะครับ
อย่าทำเป็นคนดีหน่อยเลย คิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าที่จริงแล้วอ่ะแกจะมาขโมยชิ้นส่วนของฉันอ่ะไอ้ช่างจอมปลอม
นี่คุณ ถ้าคุณไม่ต้องการความช่วยเหลือ ผมไปก็ได้ครับ
เดี๋ยว คนอย่างแก ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
อะไรของคุณเนี่ย ผมทำเกินไปนะ
คนอย่างแกสมควรที่จะเจอแบบนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกพี่สาวฉันให้เรียกช่างที่ศูนย์รถมาแกจะได้รู้ว่าช่างที่แท้จริงเขาเป็นยังไง รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวพี่ฉันก็มาแหละ
สวัสดีครับคุณดาวนี่ ผมเป็นช่างจากศูนย์รถยนต์ครับผม ที่พี่ของคุณน่ะติดต่อมา
สวัสดีค่ะ ช่วยดูรถให้ฉันหน่อยนะคะฉันขับมาอยู่ดีเครื่องก็ดับเฉยเลยอะค่ะ
ได้สิครับรอสักครู่นะครับ ขออนุญาตตรวจนะครับ อืม รถของคุณน่าจะ มีปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับรถก็เลยดับกระทันหัน
เห็นไหมแค่ฉันมองเขาแป๊บเดียวอ่ะฉันก็รู้เลยว่าเขามีความสามารถแค่ไหนอ่ะ ไม่เหมือนแกที่เป็นได้แค่ช่างจอมปลอม
ก็คุณไม่ให้ผมดูรถแล้วผมจะรู้ได้ไงว่ารถคุณเป็นอะไร
หุบปากไปเลยนะแล้วก็แหกตาดูซะว่าช่างที่แท้จริงเขาทำงานกันยังไงอ่ะ อ๋อ ฉันว่าแกไปหาซื้อน้ำกับเครื่องดื่มให้ฉันดีกว่าฉันหิวอ่ะ ถ้าแกได้เงินจากพี่สาวฉันอ่ะก็ต้องทำตามที่ฉันบอกเข้าใจปะ
ก็ได้ ผมไม่อยากมีปัญหากับพี่สาวคุณเฉยๆนะ
อืม ซื้อน้ำมาหนึ่งขวดแล้วก็ขนมหนึ่งถุงนะจ๊ะ นี่ รถฉันยังไม่เสร็จอีกเหรอ
คุณครับ ตอนนี้ระบบไฟฟ้าไม่เข้าตัวรถ มันทำให้ระบบระบายอากาศเนี่ยไม่ทำงาน ตอนนี้ผมสงสัยว่าน่าจะเป็นที่สายไฟอะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ อ่ะคุณมาพอดีเลย ช่วยผมดูหน่อยครับแบตเตอรี่ตรงเนี้ย มันไฟไม่เข้าอะครับ
เฮ้ย คุณจะไปขอความช่วยเหลือจากช่างจอมปลอมได้ไงอ่ะมีสมองกับเขาบ้างหรือเปล่าไม่รู้
นี่คุณคุณจะพูดเกินไปอะนะ คุณไม่มีสิทธิ์ดูถูกคนอื่นคุณเข้าใจไหม ถ้าคุณอยากให้ผมซ่อมเร็วๆอะ คุณก็อยู่เงียบๆไป
แต่ฉันเป็นคนจ้างคุณมานะ ฉันเห็นว่าคุณอ่ะเป็นช่างในศูนย์ชื่อดังเห็นว่าคุณอ่ะดูดีมีการศึกษาคุณก็น่าจะรู้ทุกอย่างสิจะไปขอความช่วยเหลือจากช่างกระจอกนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไปไปอย่าสนใจเลย ซ่อมเถอะ ตรงนั้นคุณเนี่ยที่ผม โอเคตรงที่คุณทำไว้นะครับ ครับ
ผมว่าคุณต้องปรับตรงนี้หน่อยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ผมว่าแก้ตรงนี้อีกนิดนึงน่าจะได้นะครับ
ได้ครับเอาที่จำไหมครับ
นี่ รถของฉันไม่เสร็จอีกเหรอ หรือว่าพวกแกรวมหัวกันขโมยชิ้นส่วนรถของฉันไปฮะ
คุณ เลิกพูดดูถูกพวกผมได้ละ อย่าให้ผมได้เตือนอีกรอบนะ เข้าใจไหม
นี่คุณใหญ่มาจากไหนฮะถึงกล้าปากดีมาพูดกับฉันแบบเนี้ยรู้ไหมว่าฉันเป็นลูกใคร ที่จริงแล้วอ่ะพวกแกเป็นคนที่หลอกตัวว่าเป็นช่าง แต่กลับไม่มีสมอง ส่วนอีกคนนึงอ่ะก็เป็นได้แค่ช่างกระจอกจนๆคนนึง
เฮ้ย นี่สินะที่เขาว่ากันว่า เงินทองอ่ะไม่ทำให้คนอย่างคุณอ่ะมีการศึกษาขึ้นมาเลย
นี่คุณจะทำกับพวกผมสองคนเกินไปนะ
พี่เชื่อฉันหรือยังล่ะ อยากให้พี่มาเห็นด้วยตาตัวเองว่าน้องสาวเราอะไม่สมควรที่จะไปอยู่อเมริกากับพี่
นี่มันอะไรกันอะ อย่าบอกนะว่า คนนี้คือพี่อัพอะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะดาวนี่ ฉันอะเป็นพี่ชายของเธอไงล่ะ ตอนแรกนะ กะจะพาเธอไปอเมริกา สิ่งที่เธอใฝ่ฝันยังไงล่ะ
จริงเหรอฉันรักพี่ที่สุด
หยุด หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากเลยนะดาวนี่ ตอนแรกอ่ะ ฉันกะจะพาไปอยู่แล้ว แต่ดูนิสัยเธอดิและการกระทำของเธอ ฉันคงคิดใหม่แล้วแหละ แบบเนี้ย ฟิล์ม พี่ว่าฟิล์มคิดถูกแล้วแหละ พี่เข้าใจทุกอย่างแล้ว
นี่มันอะไรกันอะพวกพี่รวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
หลอกกันเหรอ ดาวนี่น้องทำตัวเองนะ พี่ไม่เคยคิดจริงๆเลย พี่ว่านะ น้องคงไปกับพี่ไม่ได้แล้วแหละ
เรานี่จำไว้นะ ทุกคนเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะยากดีมีจนอะเราก็ไม่สมควรที่จะไปดูถูกเขาแบบนั้น
คุณเฟียสครับ ผมต้องขอโทษแทนน้องสาวผมด้วยนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจัดการเอง
ขอบคุณมากๆนะครับ คุณกับน้องสาวของคุณ ช่างแตกต่างกันจริงๆ ผมไปก่อนนะครับ
ครับ
ไปกันเถอะครับพี่อัพ
พวกพี่กลับมาก่อนนะ กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้